Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the U S, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
ดีค่ะทุกคนตอนนี้ที่โอเรกอนเนี่ยมันเป็นหน้าสปริงแล้วเนาะ มันเป็นหน้าที่ทุกคนเนี่ยกำลังเริ่มลงผักสวนครัว ที่การมีผักสวนครัวมีอะไรเนี่ยมันเป็น typical ของคนโอเรกอนเลยนะ ที่เคยคุยกับทุกคนว่าคนไทยเนี่ยเราควรจะอยู่รัฐไหนดี ตอนนั้นเนี่ยเราคุยเฉพาะกันเรื่องสภาพอากาศ การหาเงิน การอะไรก็ตาม แต่วันนี้จะมาคุยกันถึงว่าบางทีเนี่ยไอ้ culture ต่างๆของรัฐที่เราจะไปอยู่มันก็มีผลนะ อย่างที่โอเรกอนเนี่ยมันก็มี character ที่พิเศษของมัน อย่างเช่นคนเนี่ยจะโดยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านจะมีสวนครัวอะไรเงี้ยนะ อย่างตัวเองเนี่ยตอนนี้คือดื่มน้ำชารากไม้นะ วันนั้นอะไปซื้อปลากับแฟนนั่นแหละ แล้วก็เลือกปลาเลย เลือกไม่ได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยปลาที่มันมีมันไม่มี wild caught หรือว่าจับตามธรรมชาติทุกคน แฟนก็เลยบอกว่าเออเธอเนี่ยเยอะเนาะ ตัวของเราอะเมื่อตอนที่เรามาที่โอเรกอนใหม่ๆ เราไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าโอเรกอนมันทำให้เราเป็นแบบนี้ หรือเรามันเป็นมันเป็น destiny ที่มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว การที่เราไปอยู่รัฐไหนเนี่ย มันก็ shape ตัวเรานะว่ามันทำให้เราเป็นแบบไหน ถ้าตอนนี้ใครอยู่รัฐไหนแล้ว พออยู่ไปอยู่ไปอ่ะมันมีความซึมซับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะมาแชร์กันด้วยเผื่อว่าใครที่เขากำลังเลือกรัฐอยู่เนาะจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าตัวเองอะรู้สึกว่าเราอยู่โอเรกอนมา สิบห้า ปีเนาะพอคิดไปเรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะเยอะอะแรกที่เรามาอยู่โอเรกอนใช่ไหม ใน first impression เลยเราไม่ใช่คนแบบนี้นะ เพราะว่าเราอะมาจากเมืองไทยแล้วเราก็อยู่ที่นู่นที่นี่แต่ว่ามันไม่นานไง พอมาอยู่ที่โอเรกอนเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมนะ gluten free นะ vegetarian บ้างล่ะ vegan บ้างล่ะ dairy free บ้างล่ะ ไข่เนี่ยจะต้องเป็น free range pasture raised บ้างล่ะ ปลา wild caught หรือเปล่า หรือว่า farm raised อะไรเงี้ย คือจะมีคำถามจากลูกค้าแบบนี้เยอะ แล้ว first impression ของเราตอนที่เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟใหม่ๆ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องมากจังวะ จะกินอะไรแบบทำไมมันจะต้องมีdetail อะไรเยอะแยะขนาดนั้น เคยรู้จักคนคนหนึ่งอะเขาทำโยเกิร์ตกินเองที่บ้านอะนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เป็นอะไรมากหรือเปล่าโยเกิร์ตก็ไปซื้อกินตามห้างสิ ทำไมต้องมาทำเองให้มันเสียเวลา คือที่โอเรกอนเนี่ย culture ของ sustainability self reliance เนี่ย จะมีอยู่เยอะ แล้วก็รักธรรมชาติอะไรพวกนี้นะ ตัวเองก็คิดว่าได้ซึมซับไปเหมือนถ้าฉันไปกินปลาเนี่ย ฉันจะต้อง wild caught นะ และเดี๋ยวนี้คือตัวเองอ่ะไม่กินเนื้อสัตว์นะ ไม่กิน dairy คือจะกินเฉพาะซีฟู้ด ตอนนี้ฉันก็เป็นเหมือนเรื่องเยอะอย่างอย่างที่เคยว่าคนอื่นเขาอะฉันกลายเป็นแบบนี้แล้วไม่แน่นะ คือการที่เราเนี่ยไปอยู่รัฐต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะ shape who we become ก็ได้ บางทีการเลือกรัฐมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเลือกสภาพอากาศที่ฉันชอบ หาเงินที่ฉันอยากได้บางทีมันอาจจะต้องเลือกถึงว่าฉันอยากมีชีวิตยังไง ถ้าอย่าง West Coast โอเรกอน แคลิฟอร์เนีย วอชิงตันอะไรเงี้ย มันก็จะมีความเป็น progressive แอล จี บี ที คิว ได้ ไม่มีใครมอง หรือว่าเป็น Asian อาจจะโอเค ไม่ค่อยมี racism คนที่มาอยู่ที่ West Coast เนี่ย มันก็ต้องทำงานเยอะ หารายได้เยอะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ ใครอยู่แคลิฟอร์เนียเอ่อวอชิงตัน โอเรกอน ย่าน West Coast เนี่ย แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์เข้ามานิดนึง ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนตัวเองไหม เพราะว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่เขาเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารนะนะ ในภาพเรามองพี่เขามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเขาคงจะอยู่ในชีวิตที่แบบหรูหรานู่นนี่นั่นพอมีโอกาสได้คุยกันนะก็ถึงรู้ว่าพี่เขาก็เปลี่ยนไปเป็นแบบชีวิตชาวโอเรกอนค่ะทุกคน แคมปิ้งอยู่กับธรรมชาติที่รัฐที่เราไปอยู่มันอาจจะมีอิทธิพลต่อความเป็นไปของชีวิตเราอะพาน้องหมาไปเดินเล่นใช่ไหมเราได้เจอกับคนหนึ่งที่เขาโตในนิวยอร์กนะแมนฮัตตันเขาเป็นหมอนะ เป็น cardiologist ซึ่งทำเงินได้เยอะมากปีปีหนึ่ง แต่ตอนนี้คือเขา retire แล้วนะ เราถามเขาว่าเออคนที่นิวยอร์กเนี่ยมันเป็นยังไงหรอ เพราะจริงๆแล้วอะตัวเองอะไม่เคยไปนะที่นิวยอร์กเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบนิวยอร์กเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร่งรีบ มันเป็นอะไรที่ hustle culture นะทุกคน งานงานงานเงินเงินเงินคล้ายที่เขาอธิบายมาเนาะคล้ายๆกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะต้องทำงานเยอะ ต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา โดยรวมๆแล้ว character ของคนที่อยู่ในฝั่ง East Coast ที่เมืองใหญ่ๆ นิวยอร์ก บอสตัน ถ้าเราฟังจากที่คุณหมอพูดมันเป็น culture ของความเร่งรีบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าใครที่อยู่ East Coast มันก็น่าจะต้องเป็นแบบ go getter นะ เป็นสาย strong เป็นสายทำงานเก่ง เป็นคนเก่ง ผู้หญิงเก่ง ผู้ชายที่เก่ง ทีนี้มาดูในฝั่ง Midwest Midwest เนี่ยก็จะเป็น Iowa Minnesota อิลลินอยส์ เพราะว่าแฟนเนี่ยเกิดที่ไอโอวาแล้วก็โตมาอยู่ไอโอวา สิบสาม ปีเพราะนะเขาอยากจะย้ายจากโอเรกอนเนี่ยไปอยู่ไอโอวาเพราะบอกว่าคนที่โอเรกอนเนี่ยอาจจะไม่ friendly เท่าคนที่ไอโอวาเขาบอกว่าเขา miss Iowa nice ที่ Midwest มันจะเป็นอะไรที่มีความอบอุ่น ไม่ค่อยมีการแข่งขันกันเอ่อมีความ friendly ที่แบบอยากจะเป็น friend ด้วยจริง ๆ ที่โอเรกอนเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า เออ รู้สึกว่าก็ friendly นะ แต่เขาไม่ได้อยากจะมาเป็นเพื่อนกับเราอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวก Midwest เนี่ยคือแบบ อาจจะคล้ายๆ เอ่อ น่าจะคล้าย ๆ แบบตอนที่ตัวเองอยู่แบบบ้านนอกอะไรเงี้ย มันจะมีคนเอาของมาให้ well เอ่อ ย้ายบ้านเนี่ยเขาจะมีแบบ welcome gift ให้ทำพายอะไรมาให้ คือ Midwest เนี่ย เท่าที่แฟนคุยฟังมันไม่ใช่ culture มันเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก มันไม่ใช่ culture ของการแข่งขัน แข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่น รู้สึกว่าถ้าใครอะชอบไปอยู่แบบตาม Midwest นี่ก็อาจจะเป็นอะไรที่คนที่อยู่นั่นก็น่าจะเป็นอะไรง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องแข่งขันกัน อย่างแฟนเนี่ยก็จะ laid back มากๆ อาจจะไม่ได้แบบ เฮ้ย ฉันต้องทำงานเยอะๆ ฉันต้องหาเงินเยอะๆ จริงๆ ถ้าพูดไปก็คล้ายๆว่าเออ slow life นั่นแหละ เมื่อวานก่อนเนี่ยได้อ่านบล็อกอันหนึ่งของคนครอบครัวที่เขาย้ายมาจากอิลลินอยส์นะ แล้วเขาย้ายมาเนี่ยเพราะว่าเขาได้ tech job ที่แบบเงินมันดีแล้วมาอยู่ซีแอตเทิลแล้วเขารู้สึกว่าพออยู่ไปอยู่ไป เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ไหวแล้วที่เนี่ย คือเขารู้สึกว่ามันไม่ as friendly มันไม่ friendly มันไม่ warm มันไม่ welcoming เขามาอยู่เนี่ย รู้สึกว่าไม่มีเพื่อน สุดท้ายเนี่ยยอมทิ้งเงินจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะกลับไปที่อิลลินอยส์ และเขาบอกว่าเขากลับไปเนี่ยเขารู้สึกมัน homey มันเหมือนบ้าน เพราะว่าคนเนี่ย nice friendly แล้วก็ warm welcome มากกว่า เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นย่าน Midwest เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่แบบ peaceful slow life ง่ายๆ เรียบๆ เอ๊ะคิดไปคิดมานี่ตัวเองก็เหมาะกับ Midwest นะถ้าอย่างนั้น เออ ไม่แน่เดี๋ยวจะลองหาข้อมูลเผื่อจะย้ายไปอยู่ Midwest นะ ไม่แน่มันอาจจะดีกว่าก็ได้ ตัวเองก็ไม่เคยไปอยู่พวก Florida Texas นะ แต่ว่ารู้รู้ว่ามันมีคนไทยอยู่ค่อนข้างเยอะ ถ้าใครอยู่แล้วชอบแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยก็ช่วยบอกด้วย แต่คือสำหรับคนที่อยู่ West Coast อย่างเราบางทีเราเอ่อดูใน media มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะมีคำพูดที่ว่าแบบ ถ้าใครที่แบบ crazy ทำอะไร crazy มากๆเลยเนี่ย เขาจะเขียนว่า มาจากฟลอริดาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าฟลอริดาเหมือนกับ known น่ะสำหรับคนที่ชอบทำอะไรที่แบบ crazy บ้าๆ มากๆเอ่อพวก Southern region น่ะมันจะมีใน pocket ที่มันเป็น conservative มากๆ อาจจะรู้สึก ไม่ค่อย comfortable มากนัก ที่รู้สึกว่าถ้าคุณไปอยู่เนี่ยคุณจะต้องกลายเป็นคนที่โคตรโคตรโคตร strong ก็คือย่าน rural หรือย่านชนบท ซึ่งมันมีอยู่เยอะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นย่าน rural นะทุกคนเป็นย่านชนบท อ่า อย่างรัฐที่อยู่ในกลุ่มพวกภูเขากับชนบทก็จะเป็นยูทาห์อย่างเงี้ย ไอดาโฮอย่างเงี้ย ซึ่งไอดาโฮจริงๆแล้วติดกับโอเรกอนนะ เอ่อ มอนแทนา ไวโอมิง อะไรเงี้ย คือรัฐพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรไงทุกคน คนไทยมันก็ยิ่งไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นคนที่จะไปอยู่รัฐพวกนี้ได้นะก็ต้องแบบโคตร strong อ่ะ จะต้องคิดว่านะ น่าจะต้องแบบทำอาหารอะไรเก่ง แบบ self reliance อย่างมากๆเลยอะ อาหารไทยอะไรมันก็น่าจะหายากอะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่อยู่รัฐพวกนี้ได้ คิดว่ามันต้องเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็อยู่กับความเงียบ เงียบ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 ได้มากๆ ตัวเองนะ ถึงจะเป็นคนที่ชอบความเงียบ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะแบบสามารถไปอยู่รัฐนั้น พวกนั้นได้หรือเปล่า แต่ว่าข้อดีมันก็ค่าครองชีพนะมันไม่แพง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเลือกไปอยู่รัฐไหนอะ ก็อย่าลืมตรวจสอบ culture ของรัฐนั้นๆก่อนนะว่ามันเป็นยังไง ว่ามันเข้ากับเราได้ไหม เพราะว่าเวลาที่เราไปอยู่เนี่ยเราก็อาจจะซึมซับ culture เหล่านั้นนะ ก็อย่าลืมหาข้อมูลให้ดีๆก่อน เลือกรัฐที่มันเหมาะกับเราที่มันพอดีกับตัวเราเนาะว่าเราชอบแบบไหน บางทีถ้าเราเลือกรัฐที่มันเหมาะที่มันพอดีเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องปรับตัวมากก็ได้ เราอาจจะ enjoy ที่ที่นั้นเนี่ยไปยาวๆเลย Found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends and subscribe for more. I'll see you in the next one.